คลิปนี้นะครับ อาจารย์นี่มวยใหม่ใช่ไหมครับอาจารย์ มาหัดใหม่นะครับ โอ้โหดูแล้ว นี่นะครับ ใส่ก้านดีนะครับเนี่ยมวยใหม่คนนี้ หมดแล้ว อาจารย์สวัสดีครับนี่มวยใหม่ป่ะเมื่อกี้
มวยมาหัดใหม่เลยครับ
อ๋อมวยมาหัดใหม่ครับ
พอใช้ได้พอใช้ได้
พอใช้ได้นะอาจารย์นะพอจะไปวันรายการวันกับเขาบ้างไม่ได้ป่ะ
ไปวัดไปวาก่อน
เอาไปวัดไปวาก่อนครับ
นะแล้วค่อยไปวันแชมเปี้ยนชิพ
ค่อยไปวัน
ไปวัดไปวาก่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมฝากเนื้อฝากตัวครับผมชนะจน PK แสนชัยมวยไทยยิม
ชนะจน ครับผม โอ้โหแล้วกลับมาแล้วครับ
กลับมาแล้วครับ กลับมาแล้ว
หายไปไหนมาเนี่ย
หายไปเที่ยวที่จีนมาครับ
อ๋อไปเที่ยวไปหาประสบการณ์ที่จีนมาเปล่า
ไปสอนมาครับ
อ๋อไปสอนมวยมานะ
ครับผม
นี่น่าจะกลับมาอยู่ยาวนะ
ยาวครับผม
ยาวนะ
ยาวครับ
ทำร่างกายเอ้าเห็นวันแชมเปี้ยนชิพเป็นไงความรู้สึกเรา
โอเคครับ
โอเคนะ
ก็อยาก
อยากไหมอยากไหม
ครับ
อยากนะ
อยากจะ ฉะหน้าซะหน่อย <laughs> เป็นยังไง
ห่างหายไปนานใช่ไหมแต้ม
ครับผม
ห่างหายไปนานครับชนะจนครับดูอีกชุดหนึ่งครับดูอีกชุดหนึ่งครับมวยใหม่ชนะจน PK แสนชัยครับ ดูครับนี่ ก่อนหน้านี้ก็หยุดไปหลายปีครับไปสอนมวยที่จีนมาครับชนะจน นี่นะครับ กลับมาทีนี้ก็ดูเนื้อตัวยังพอได้อยู่นะเนื้อตัวยังพอได้อยู่แต้ม นะ วันแชมเปี้ยนชิพก็ขอเคาะสนิมก่อนขอเคาะสนิมก่อน
ต้องใช้เวลาอีกสักเดือนหนึ่งครับจะรู้ว่า ร่างกายจะดีไม่ดี เดี๋ยวค่อยว่ากัน
แต่ดูหายใจแรงอยู่นะดูหายใจแรงอยู่ มากะ คนตำนานครับชนะจนครับ อ๋อหัวหน้าการตำนานเลยพี่ โอ้นี่นะครับ พี่สอนน่าจะกลับมาประจำการไหมพี่ กลับมาประจำการนะครับนี่ครับชนะจนฝากแฟนคลับ FC ชนะจนหน่อย
ก็ฝากติดตามนะครับผม เจอกันในเร็วนี้ครับผม
ครับผม
ครับผมก็ฝากเป็นกำลังใจแรงเชียร์ให้ผมนะครับ
ครับ
ถ้ามีไฟชกผมจะทำ เต็มที่ครับ
เต็มที่ครับผมขอบคุณครับ
ครับ
นี่ครับชนะจนครับร่างกายก็ยังครับเมื่อกี้ก็ได้พูดคุยครับกับชนะจนครับ เด็กใหม่ครับเด็กใหม่ครับก็ตอนนี้ก็ต้องเป็นเด็กใหม่ครับก่อนหน้านี้ก็เป็นเด็กเก่า PK นะครับ นี่ก็ได้สัมภาษณ์ได้พูดคุยกันแล้วนะครับกับชนะจน PK แสนชัยมวยไทยยิมก็มีความอยากนะครับเห็นรายการ ONE Championship โบนัสแตกนี่รู้สึกว่าอยากจะกลับมาชกมวยอีกครั้งร่างกายน้องก็ยังพอได้อยู่ผมดูแล้วเนื้อตัวก็ยังพอได้อยู่ครับก็ฝากติดตามและเป็นกำลังใจให้ชนะจน PK แสนชัยมวยไทยยิมด้วยครับขอบคุณครับ